連続した僕の夏休みは
こんにちは สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่
ลานสกีเมืองนิโก้
ลานสกีนิโก
ลานสกีได้ที่ว่า
銀河を旅する星の子らは
เล่น สนุกสนานที่สุดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ลานสกีเด็กเล่นนะอ่าสำหรับเด็กเล่น
วันนี้นะ วันนี้เราอยู่ในโซนของ Kids Park นะคะ เพราะว่าวัยรุ่นอย่างเรานะคะ เล่นได้เฉพาะ Kids Park นะ
Kids Park
สกีหรือสโนว์บอร์ดได้ต้องผ่านการเรียนมาก่อนนะคะ เราเล่นอันนี้ค่ะ วันนี้เราไม่เล่นอันนี้
Sledge นะครับ
เลส
Sledge โอเค ออกเสียงผิดชีวิต
เรียก sled แต่รู้สึก
ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยน
ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
Sled Sled นะฮะ
ญี่ปุ่นเรียกโซรินะคะโซรินะเป็นบอร์ดที่ให้นั่งแล้วก็สไลด์ลงมานะคะ
ตัวนี้
อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานนะคะ ที่ดับเบิ้ลนายเอเจนซี่มีให้นะคะ
ไหนก็ลองสาธิตดูนะครับ ไหนลองสาธิตนะฮะดูสี่เหลี่ยม
เออคุณจะเล่นเลยเหรอคะ
ถ้าสาธิตให้ดูไงครับว่านั่งยังไง
โอเค นั่งปั๊บแล้วไหลโชว์เลยไหมคะ ไหลไหมคะไหลไหมคะ
เย้ เฮ้ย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 เดี๋ยว
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่นะคะแต่ว่าการเล่นของเราเราจะเล่นที่ลานด้านบนนะคะ
ครับ
นะอยากเที่ยวนะคะ
เราสไลด์ลงมา
เที่ยวสนุกนะคะ ลุกนั่งสบายนะคะ ต้องมากับ
ดับเบิ้ลนายเอเจนซี่นะครับผม
นะแล้ววันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
มาแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ